ขอทำบุญเป็นล้านสักหนในชีวิตใครก็มาช่วยผู้ว่าทำบุญหน่อยนะ นะ
ท่านท่านท่าน
เปิดมาก็ทำบุญทีละพันสองพันอะไรอย่างมากก็หมื่นนึงอะไรเงี้ย นี่ไหนๆจะเกษียณแล้วนะก็อยากทำบุญ ให้ชาวเพชรบูรณ์ได้อะไร ได้มีศรัทธาในอะไรอะในประเพณีนี้ก็ให้มันดังไปเลยเนี่ยพระที่ผู้ว่าอะไรอะ ให้มันอยู่ในใจอะพระที่ผู้ว่า ดำน้ำสามปีเขาเรียกว่าคือธรรมดาไม่ใช่ double นะมันสามปีเลย ก็คืออุ้มพระปีแรกกับพระพุทธอุ้มพระพระธรรมอุ้มพระพระสงฆ์ให้ครบเลยเนี่ย
ครับ
นั้นใครได้ไปเนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดเลย นะล้านหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เงินมากเลยสำหรับคนรวย
ครับ
นะ แต่ว่าผู้ว่าก็อยากทำบุญสักล้านหนึ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เนี่ยมีสิ่งเหล่านี้นะก็ฝากนะคุณนุนทรเนี่ยเนี่ยเอาเป็นไฮไลท์ให้หน่อยนะเออเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยผู้ว่าเปิดมาไม่เคยทำบุญสักปีล้านหนึ่งอ่ะปีนี้ขอสักทีละว่างั้นนะ
ท่านครับติดต่อได้ที่ไหนครับต้องกับท่านผู้ว่าโดยตรงหรือเปล่า
ติดต่อได้ที่คลังจังหวัดเลยนะครับ
อ่า
เพราะคลังก็จะมีบัญชีของคือหมายว่าอย่างนี้ใครที่เอาเงินหนึ่งล้านเข้าบัญชีก่อนคนนั้นได้พออุ้มพระดำน้ำเสร็จก็ผมจะเดี๋ยวก็จะขออนุญาตให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ย
ที่คลังจังหวัด
คล้องคอให้เลย
โอ้ครับ
นะหรือไงก็เจ้าคณะจังหวัดคล้องคอให้เลย
คนที่ประกาศตัวหนึ่งล้านคนแรกไม่มีการประมูลแล้วสูงกว่านั้นนะท่าน
ก็คือถ้าใครคนแรกประกาศตัวแล้วเอาเงินเข้าไปในคลังคนนั้นได้เลย
ครับ อ๋อครับผม
ไม่ต้องไปรอถึงวันที่สิบหกอะไรแล้ววันนั้นก็เนี่ยมอบเลยก็คือ
ครับ
ผู้ว่าเวลาดำเนี่ยโอ้โหล้านหนึ่งล้านหนึ่งอะไรเงี้ยเนี่ยจะได้มีความสุข
อ่า ครับ ครับ หวังว่าเอ่อ
มันอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ใจ ไม่มีนะว่า ว่าพระองค์ไหนที่จะอยู่ในประเพณีได้สามปีอ่ะ องค์นี้อยู่สามปีนะ ไม่ได้อยู่ราคาแต่จะอยู่ที่ว่าผู้ว่าเนี่ยห้อยคออุ้มพระสามปีติด อ่าแล้วก็ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยถวาย แด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะนั้นร่วมกันทำบุญกับ พุทธมณฑลจังหวัดเพชรบูรณ์ แค่นั้นเอง เราให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดกับใครสิ่งที่ดีที่สุดเราก็จะได้มา เพราะฉะนั้นการทำบุญก็คือต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมว่าดีที่สุดในชีวิตผมที่มาอยู่เพชรบูรณ์ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผมเพราะได้อุปทานมาเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็อยากจะถวายเป็นพุทธบูชาเพราะเรานับถือพุทธเจ้า เราก็อยากที่จะถวายเป็นพุทธบูชาเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในจังหวัดเพชรบูรณ์